สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้ว่าพาเที่ยวเราจะมีไกด์คนพิเศษที่จะมานำเสนอว่าจังหวัดนครพนมนั้นมีอะไรที่มากกว่าคุณคิด มากมายครับเรานัดกับท่านที่นี่เพราะว่าที่นี่คือ สัญลักษณ์ของนครพนม พร้อมแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับท่านกันครับเชิญครับ
ทั้งจังหวัดนครพนมเนี่ย มีองค์พระธาตุนะครับพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยบรรจุไว้ในวัดวารามแล้วก็สร้างเป็นสถูปเจดีย์ลักษณะที่คล้ายๆเงี้ยครับ
ครับผม
อยู่ทั้งจังหวัดเลย
อ๋อมีทั่วไป
นะ ทั้งจังหวัดเลย
ตรงนี้ก็เป็นเหวลงไปเลยนะ
ครับก็รอบเขาแหละครับ ไม่ง่ายเลยครับในการที่ทำให้ สะพานรอบภูเนี้ยสำเร็จลุล่วงด้วยฝีมือของ
ครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับ
วิ่งกับน้ำครับวิ่งกับเลน โอ้ยคุณผู้ชมครับ ทีมงานของเราโอ้ยเดี๋ยวผมไปไม่ได้ครับ มาบึงกาฬต้องทานอะไรนะ
มาบึงกาฬต้องทานปลา มาบึงกาฬต้องทานพืชผักสมุนไพร
ครับผม
การนำปลาของพื้นที่การนำพืชผักสมุนไพรที่ปลูกเอง
ครับ
มาปรุงเป็นอาหารที่รสชาติอร่อย
ครับ
และเป็นสูตรสำเร็จและก็เป็นสูตรที่มีชื่อเสียงของบึงกาฬต้องที่คลองสำราญจังหวัดบึงกาฬ
นะครับนี่คือหอยแครง
หอยแครง
ขึ้นชื่อแหละบ้านแหลมตอนนี้ต้องเพชรบุรีนี่ต้องหอยแครง
ธรรมชาติต้องใช้มือจับ
ครับผม
อ่าแล้ว
เด่นๆเลย
หอยเสียบ
หอยเสียบ
อ่า
บอกว่าโลละ
พันสอง
หอยเนี่ยนะ หอยหรือทอง <laughs> กิโลละพันสองร้อย โอ้โหคุณผู้ชม หอยอร่อยอร่อยต้องมากินที่เพชรบุรี
นี่ครับจะเป็นจะเป็นอาหารที่วิเศษยิ่ง
ครับผม
ในในนครพนมนะครับ
ครับ
ได้ทั้งสดทั้งทอดมันทั้งทำประกอบอาหารในหลากหลายทีเดียว เอาอันนี้คืออาหารนำที่นครพนมที่ต้องอาหารปลาแต่อย่างอื่นก็แซ่บเหมือนกัน
เป็นส่วนหนึ่งของสินค้าประจำจังหวัดนครพนม
ที่แซ่บ
แซ่บอีหลี
อีหลอ
อีหลอ กระด้อกระเดี้ยเออผมว่ามาเก่งตรงกระด้อนี่แหละ <laughs> อันนี้เก่าแก่เลยไหมครับ
ก็ร้านเก่าแก่
ของเพชรเลย
ของเพชร
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ขอเชิญทดลอง แชมพูมะกรูดโอท็อปศรีวิไลบึงกาฬ สูตรสมุนไพรสูตรธรรมชาติ ขจัดรังแคแก้รังคาญโอท็อปบึงกาฬขอนำเสนออย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม เยี่ยมจริงๆ
อ้าว เฮ้ โอ้ยไม่ดังเลยพวกนั้นอ้าวเฮ้ เฮสิ